ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຈືນສາວລາວ 21 ເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະພາພີ່ນ້ອງອອກມາເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາເນາະ ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ອອກມາປະມານ 2-3 ທິດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄາວຽກ ແລ້ວກະຄາຫັ້ນຄານີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັກໆເລີຍແມ່ນບໍ່ສະບາຍເນາະ ກະເລີຍບໍ່ໄດ້ອອກມາເບິ່ງນ້ຳໄຮ່ນ້ຳນາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງຕອນນີ້ຝົນກະຕົກຍິບໆຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນລະຕົກແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍດີຖືກມື້ເຮົາມາອັດນ້ຳນາເລີຍເນາະ. ອັດແລ້ວນຳໃດກໍບໍ່ຢູ່ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັດແລ້ວມາຍາມໜ້າ ພັດວ່າອັນນ້ຳບໍ່ມີ ນ້ຳແຫ້ງຈ່ອງຂອງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນທາງນ້ຳ ຖ້າມັນອັນຝົນຕົກແຮງແລ້ວກໍຄັນນາຂາດ ແລ້ວກໍໄຫຼລົງເລີຍບາດນີ້.
ດຽວເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫວັງວ່າຊິໄດ້ເຂົ້າຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກແຮງກວ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນຝົນຕົກແຮງແລ້ວກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ຫາເນາະ. ແຕ່ເບິ່ງຊົງແລ້ວເພິ່ນໜ້າຊິຍິບໄປຊື່ມັ້ງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງເລີ່ມແຮງຂຶ້ນເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວລົງໄປເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາກັນເລີຍເນາະ ວ່າເຂົ້າເຮົາຊິງາມສ່ຳໃດເນາະ. ມີຫຍ້າຢູ່ບໍ່? ຫຍ້າບໍ່ໄດ້ມາຫຼົກຈັກເທື່ອເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ດຳຫຼາກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍ້າ.
ເຮົາດຳພໍດີຖືກຈັງຫວະແບບຊ່ວງຝົນຕົກນ້ຳຂັງເລີຍເນາະແມ່. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມີຫຼືບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ອອກມາຫຼາຍທິດແລ້ວເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ.
ໄປຫາອັດຄັນນາກ່ອນເດີບາດນີ້ເດີ. ມາອັດຄັນນາຊ່ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຕົກ
ຄັນນາກໍຂາດຕະຫຼອດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ອາວຸດເດີພີ່ນ້ອງ
ອຸປະກອນ
ອຸປະກອນຊິໄປອັດຄັນນາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຫ້ອງໜ້າບ່າວບໍ່ແມ່ ໄຮ່ກໍຄາມອັນນີ້ນະ.
ເອີ ຂອງໜ້າບ່າວ ອູ້ ຂອງເຮົານີ້ເຫັນບໍ່ວ່າຊິເອົາຂາອັນນັ້ນມາໃສ່ກໍລືມເຫັນບໍ່.
ແນມໄປທາງໃດກໍຂຽວເປັນຕາມີແຮງຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງວ່າຊິພາປູນເພິ່ນຫຼາຍເດ້.
ໂອ້ ໃບມີຫຍ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນໄຮ່ຂອງນ້າບ່າວເນາະ. ຂຽວອຸ້ມທຸ່ມ. ດຽວໄປເບິ່ງຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອັນນີ້ໄຮ່ນີ້ມີນ້ຳຢູ່ແມ່ເອີຍ. ອຸ້ຍ ນ້ຳໃສໆ ພີ່ນ້ອງເນີ້ຍ ເປັນຕາເຢັນແຮງເດ້.
ບ່ອນນະເຫັນບໍ່? ບ່ອນໃດມີນ້ຳນະ ເຂົ້າມັນກະຊິງາມໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເປັນໂນນນະ ເຂົ້າມັນກະແດງ. ອັນນີ້ຄືນ້ຳຂັງຕະຫຼອດເດ້ນີ້ ມັນກະງາມ. ໂອ້ຍ ຂອງແມ່ໃຫຍ່ຂັນນະ ໂອ້ຍ ລືມປຸຍ ປຸຍບໍ່ທົ່ວເດ້ ເຫັນບໍ່?
ອູ້ ເຈນີ້ນ້ຳຫຼາຍໆ ຄືຊິມີປາຂອນວະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກະປູກັດບໍ່ແມ່ນຫຼືວ່າໃດ? ກະປູກັດບໍ່ຫຼືວ່າໃດ ຄືບໍ່ມີເຂົ້າ?
ເອີ ກະປູກັ
แม่พี่น้อง ของน้าบ่าวน่ะ วางฮ่มแฮงงามแน่ เฮ็ดลอยซอยอยู่ ตอนนี้ฝนก็มิดไปแล้วเนาะพี่น้อง สงสัยแล่นกายนาเฮาแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่กลางທົ່งนาเลยเนาะพี่น้อง ข้าวนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ มีแฮงแน่พี่น้อง 2-3 ทิดบ่ได้ออกมานา ออกมาเบิ่งบัดนี้เขียวงามเนาะ หญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้อง พออันซื่นหูซื่นตาแน่เนาะ ข้าวนางาม แต่ก็ถ้าเบิ่งหมากเบิ่งฮวงพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าสิกำลังมานเนาะพี่น้อง ข้าวกะ จักหน่อยก็ฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ตอนนี้เหลียวไปทางใดก็ยังเขียวอุ่มทุ่มอยู่เนาะ อีกบ่โดนก็สิเหลืองอุ่มทุ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ไคแต่ฝนไปแล้วพี่น้อง <laughs> แล่นกายแล้ว เมื่อกี้กำลังมา พี่น้อง น้ำใสแฮง คันมีปลาก็เห็นโตปลาเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเนาะ กกข้าวเฮากะแตกกอคักอยู่เนาะพี่น้อง ลมมา มาพร้อมฝนบ่จักนี่นะ หากะแล่นกายเมื่อกี้สิมาอีกแล้ว น้ำนาก็มีแต่แถวแจแถวมันหลุบพี่น้องเอ้ย แถวใดนูนๆแน่ก็บ่มี มีคนมาลักเปั่งน้ำนาเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ออกมาหลายมื้อเนาะ ออกมาบัดนี้มีแต่ไฮ่ถืกเปั่ง เฮาละออกมาอัดเพิ่นละมาลักเปั่ง คืออยากแดงๆเนาะแม่
เออ ข้าวเป็นผากแล้ว
ข้าวเป็นผากบ่นี่ แต่ว่าก็กกกอก็งามอยู่เนาะ แต่มันหากอยากแดง ไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาวเฮาซ้ำพี่น้องเนี่ย โห ตอนนี้ก็ลมหวนไปหวนมาอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิพัดเอาฝนมายามใด เมื่อกี้น่ะพัดกายไปแล้ว ย้านเพิ่นพัดมาอีก พี่น้อง มาเห็นคันนาขาดบ่จักแนวเฮ็ด ดินสิป้านก็บ่มีพี่น้องเอ้ย แน่คันนาหั้นน่ะ ตอนแรกมามื้อน่ะคือว่าป้านแล้วเนาะแม่เนาะ และตัวนี้น่ะสงสัยน้ำเซาะพี่น้องเอ้ย
น้ำเซาะในเหง้าไม้แล้วมันเจือน
เพราะว่ามันอยู่ในเหง้าไม้ในตีนโพนนำเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าขาดเลย กระสอบนี่เบิดเป็น 10 อันแล้วนั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย ยังบ่อยู่เนาะ อันนี้นะน้ำเซาะ แต่ว่าไฮ่อื่นน่ะคนเซาะ
คนเซาะสิเซาะเอาปลาขอน หรือว่าสิเซาะเอาน้ำแหละ
จักว่าไล่น้ำลงไปใส่นาเพิ่นว่าจัก ปลาขอนนี่จะบ่เห็นพอโต คันว่ามาเอาปลาขอนก็สิเอาเบิดคือโตอีหลี อู้ เย็น ตอนนี้นะ บ่แม่นว่าเย็นลมเด้อพี่น้อง เย็นฝนแล้วมันสิมาเลยนี่นะ พัดมาแล้วเทื่อหนึ่ง
กายแล้วนาง พัดกายแล้ว
โอ้ โอ้ ธรรมศาสตร์พี่น้อง มานั่งเฝ้านา มาสิมาปานคันนา บ่จักแนวปาน ซ้ำขาดกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย ในนี่นะมันปานบ่อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ เบิดเป็น 10 กระสอบแล้ว อันนั้นเอากระสอบมาหายใส่ดินแล้วก็เอามาถมเนาะพี่น้อง ข้าวนากะพอใจอยู่อะ
<laughs> พออยู่ เสียแต่น้ำบ่มีแล้ว เขามาลักเป่งนี่สงสัยสิเอาป่าขอน เพราะว่าบ่ได้ออกมาก็หลายมื้อพี่น้อง หลังจากไข้ติดโควิดบ่ได้ออกมาเลยสิประมาณ 3 ทิตย์แหละเนาะ บัดมาบาดนี้อะ สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเบิด ขาดไปเบิด คนจอให้ขาดนะบ่ขาด เพราะว่าแม่ใหญ่นูนไว้คักๆ นะ แต่ละไฮ่นะ มาแล้วเขาลักจอน้ำ จอน้ำหรือสิปจอให้ป่าแหละ อันนี้แหละปจอเอาป่าแหละ
เพิ่นอันฝนอยู่พี้ก็บ่ได้ตกเนาะ
ฝนบ่ตกน้ำนาก็เริ่มแห้ง
มื้อนะตกอยู่ทางบ้านแห้งๆ พี่น้อง คนที่เพิ่นอยู่นาเพิ่นเข้าเมือบ้าน เพิ่นว่าฝนอันอยู่นาบ่มี เพิ่นว่ามีแต่อยู่ในบ้าน น้ำก็เลยขาดตกบกพร่องในพี่น้อง มีแต่ในแจมันเนาะ ติดตามตอนต่อไปว่าสิมีน้ำอยู่บ่พี่น้อง
แต่ว่าไฮ่นี่นั่นบ่เบิดจักเทื่อน้ำนั่น ถ้าคนบ่เป่งนี่พี่น้อง เขาเจ้าลักเป่ง นี่บ่อนแม่ใหญ่คันอัด แม่ใหญ่คันอัดเต็มเลยแม่ใหญ่ ว่าถ้าเขาวิดแหละคือบ่ปล่อยน้ำ ใส่ให้เต็ม ใส่ให้พอแล้วเขาเจ้ามาลักเป่ง
ผ่านกันหน้าพี่น้อง อัดหูน้ำหัว เขาหน้าสามไฮ่นี่เป็นไฮ่ที่แบบคาดหวังแฮงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาวเนาะ แล้วก็เฮาดำก่อนหมู่พร้อมเนาะแม่ เขาหน้ากะถือว่าเป็นที่พอใจอยู่เนาะพี่น้อง กะสมเหือแฮงเฮาแหละ อันคืออันนี้แหละพี่น้องเอ้ย จนสิฮอดเดือนจั่งออกมาจอบ ออกมาเพราะเขาเจ้าลักเป่งน้ำนาซ้ำ สมผู้หญิงเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง <laughs> ไคแต่ว่าหญ้าบ่มี คันหญ้ามีนี่ได้ยอมอีกแล้ว
อยู่ดีมีแฮงก็สองสามมื้อออกมาเทื่อหนึ่ง สี่ห้ามื้อออกมาเทื่อหนึ่ง อันนี้เฮิงแฮงคือช่วงแต่ติดโควิดพี่น้องบ่ได้ออกมาเลย เป็นงอนๆ แงดๆ อยู่บ่ม่วนในกระโตก และทางมาก็ยาก เทื่อจื้นก็สอนรถบ่เก่ง
เก่งส่ำใดก็สอนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขี้ตมนะ อยากให้พี่น้องเห็นทางมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอันเปื้อนสุดทางเลยเนาะ เฮาก็เลยผาวเล็งผาววิดพี่น้องเอ้ย พุยบ่ถืกหรือเป็นผาก สองอย่างนี่แหละพี่น้อง <laughs> ເຮີ້ຍ ປີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ອອກມາຢາມນາດູເນາະ. ຜູ້ໃດເຫັນກະໄປເບິ່ງຢູ່ບໍ່ນານະ ເຂົ້ານາຄືງາມແທ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. <laughs> ທາງນີ້ກະດີໃຈແລ້ວ ເລີຍອອກມາເບິ່ງ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຂະແຍງ ບໍ່ແມ່ນເນາະແມ່? ແມ່ນບໍ່? ເບິ່ງ ຂໍດົມກິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເອີ ບໍ່ດົມກໍໄດ້ ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຜັກຂະແຍງອີ່ຫຼີ. ຜັກຂະແຍງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ໝົກໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ແກງປາ ແກງກົບ ດັບຄາວ ກິ່ນຫອມພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ສຽງຝົນພີ່ນ້ອງ ມາອີ່ຫຼີແລ້ວບັດນີ້ນະ. ຊິໄດ້ໄປລີ້ສົນຝົນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນພັນທີ່ເຮົາດຳເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້າບ່າວເພິ່ນແບ່ງໃຫ້ດຳ ເພາະວ່ານາເຮົາເອງຕອນນີ້ເຫຼືອປະມານ 10 ໄຮ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ວ່າ 20 ກວ່າໄຮ່ເນາະ ແລະມີຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຈຳເປັນເຮັດໃຫ້ໄດ້ຂາຍເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ຂາຍເຄິ່ງໜຶ່ງ ຍັງເຄິ່ງໜຶ່ງບັດນີ້ ແບ່ງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ສຸດທ້າຍຝົນກໍຕົກຮຳເຮົາຈົນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ບັນຍາກາດ ຫຼົບຢູ່ອັນຮົ່ມຕົ້ນໄມ້.
ຝົນຕົກຮຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດີໃຈແລ້ວບາດນີ້ ນ້ຳນາບໍ່ມີຄົນລັກເປັ່ງ ສຸດທ້າຍກໍຝົນຕົກໃຫ້. ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ຂຸດກັນໜ້າເມື່ອຍ.
ອ້າຍ ແຮງມາ ແຮງມາ.
ລໍຖ້າຝົນຕົກເຊົາກ່ອນຈັ່ງຊິອັນນີ້ ຕ້ອງນີ້ຂຶ້ນໄປພັກຖຽງກ່ອນຕານາ ກ່ອນເດີ.
ເອີ. ແມ່ຍາຄັນຂຶ້ນໄປສົນຖຽງເລີຍພີ່ນ້ອງ ປົດເກີບອີກເດ້. ອຸ້ຍ ຕອນນີ້ໂທລະສັບປຽກໝົດແລ້ວ. ອຸ້ຍ ແຮງມາ ແຮງມາພີ່ນ້ອງ. ໂຫ ແມ່ຍາຄັນກໍຍ່າງພາເຂົ້າເຈົ້າຂອງໄປແລ້ວບັດນີ້. ມານາມື້ດຽວຝົນຕົກຮຳຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາກະມາສົນຝົນຢູ່ທີ່ຖຽງບ່າວຫຼ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຮງອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຕອນທຳອິດນະຍິບຊື່ໆເນາະ ແລ້ວກະຜ່ານໄປ. ມາລູກທີສອງໜັກບໍ່ເວົ້າ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ບ້ານຝົນຊິຕົກແບບນີ້ຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຊຸດກ່ອນກະຝົນຕົກຢູ່ບ້ານ ແຕ່ວ່າຢູ່ນາບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ.
ບັນຍາກາດຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ຢູ່ດົງຢູ່ປ່າກໍແມ່ນ ເພາະວ່າເປັນໂຄກເນາະ. ສະພາບເຮົາຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືລູກໝູຕົກນ້ຳນີ້ ພາກັນແຂ່ງຝົນເນາະ ແລ່ນມາບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ. ຈື່ໜ້າບໍ່ແມ່ນວ່າແລ່ນບໍ່ທັນດອກ ແລ່ນໄປເອົາລົດ <laughs> ຢ້ານລົດເສຍເນາະ ເພາະວ່າຈອດຄົນລະບ່ອນກັບຖຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຂີ່ລົດຕາກຝົນມາພີ່ນ້ອງ. ສະພາບກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍ.
ໜາວແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ກໍປະມານ ຝົນຕົກໄປແລ້ວປະມານ 10 ນາທີນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ຢຸດ <laughs> ຫາກະຕົກເນາະ. ແລ້ວກໍຖ້າຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າເພິ່ນຊິຕົກດົນສ່ຳໃດເນາະ. ເຮົາຄືຊິບໍ່ແຂ່ງຝົນເມືອດອກ ເພາະວ່າຫົນທາງເມືອກໍຍາກຍາກພີ່ນ້ອງ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງມັນແນມບໍ່ເຫັນຫົນທາງນຳແດ່ ຕາຊິແດງແລ້ວບັດນີ້. ນຸ່ງກໍນຸ່ງເສື້ອປຽກ ເພື່ອຊິໄດ້ເມືອພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປວ່າໃຜຊິຢູ່ໃຜຊິຍັງ <laughs> ຢ້ານພາກັນໄຂ້ບໍ່ຊອງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຝົນກໍຍັງແຮງເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ມີວີ່ແວວວ່າຊິຢຸດຕົກເລີຍເນາະ. ເຮົາກະຊິໄດ້ຊົນຢູ່ຖຽງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ອອກໄປປັ່ນຄັນນາບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ນະ ຝົນຕົກແຮງເນາະ ໜາວ ຕ້ອງລໍຖ້າຝົນເຊົາກ່ອນເນາະ. ແດດອອກແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຝົນກະຍັງຍິບໆແຍບໆຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າແສງແດດກະອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຟ້າດັງ ຝົນຫ້ວຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ດຽວເຮົາກະຊິໄດ້ລົງໄປປານຄັນນາເຮົາຕໍ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາເລາະເບິ່ງນາໃຫ້ມັນທົ່ວອີກຈັກໜ່ອຍເນາະ ແລ້ວກະຄືຊິໄດ້ເມືອແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ນະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຫາແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນຕົກເນາະ ເຂົ້າປ່າກະມຸນມັດພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ສະບາຍໃນໂຕເນາະ ຝົນຕົກເຂົ້າປ່ານະ ມັນບໍ່ຄັກ ກໍເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຫາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ ໄດ້ຍິນສຽງລົດເຂົາເຈົ້າຊິເມືອນະ. ອັນນີ້ແມ່ນຢູ່ໃກ້ກັບຫົນທາງເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ລົດໄກທາງກະເຫັນໄດ້ ເພິ່ນຂີ່ຊາເລັ້ງມາ. ດຽວເຮົາເມືອນຳຫຼັງ <laughs> ໃຫ້ເພິ່ນເມືອກ່ອນ. ຫົນທາງເມືອນີ້ຊິຍາກບໍ່ເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຂີ້ດິນດາກດິນແດງເນາະ ເມີນ ຝົນຕົກໃສ່ແນວນີ້ແຮງຊິເມີນຄັກ.
ວ່າແຕ່ຫຍ້າບໍ່ມີ
ໂອ້ຍ
ທີ່ແທ້ເພິ່ນຍ່າງທັນລະທົ່ວນາ.
ວ່າຫຍ້າບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ນາໄຮ່ນີ້ຂາດນ້ຳແດ່ ກໍເລີຍມີຫຍ້າ.
ອັນນີ້ກົກຫຍັງແມ່ຈະເອີ້ນນະ?
ກົກຜັກກະດຽງ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ມັນມີເປັນບ່ອນ ບ່ອນນ້ຳບໍ່ມີແຫຼະ ມັນກະອັນນີ້.
ໂອ້ ຕາກຝົນຄາວດຽວນ້ຳມູກໄຫຼແລ້ວ. ວ່າແຕ່ນາ ຫຍ້ານາເຈົ້າຂອງບໍ່ມີ ແທ້ແມ່ນຍ່າງທັນລະທົ່ວນາ. ອັນນີ້ເປັນໄຮ່ແຄມທາງພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ຂີ້ດິນຊາຍ ນ້ຳຂາດມັນກໍເລີຍມີຫຍ້າ.
ນາສົນສູງສົນຕ່ຳພີ່ນ້ອງ ສົນລຸ່ມກໍມີນ້ຳ ສົນນີ້ແຫຼະບໍ່ມີນ້ຳ ນາບໍ່ຫາບ ນາບໍ່ພຽງ.
ຄັນມີຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຼົກດອກ ເພາະວ່າມັນກາຍຍາມຫຼົກແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນແບບ
ຫຼົກແຕ່ກົກມັນສູງ
ມັນພໍກະເທີນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຫຼາຍປານໃດກໍເລີຍຫຼົກ. ກໍເປັນໄຮ່ແຄມທາງ ເພາະເຂົາເຈົ້າກາຍມາ ເຂົາເຈົ້າວ່າຫຍ້ານາບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ.
ນັ້ນນະ
ໃຫ້ມັນອັນໄກຫູໄກຕາຄົນ.
ກໍມັນບໍ່ຫຼາຍແດ່ແຫຼະ ກໍເລີຍຫຼົກ ໃຫ້ມັນມີອັນນະ ຫຼົກແຕ່ກົກມັນໃຫຍ່ ມັນຊິຖ້ວມເຂົ້າ ກົກມັນນ້ອຍກໍປ່ອຍໄປ.
ມາເລີຍເນາະແມ່. ດຳສັກຫຼຸມເລີຍເນາະ ໄຮ່ນີ້ເນາະ. ຂອງດຳນາບໍ່ມີນ້ຳໄຮ່ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ດຳນາສັກຫຼຸມ.
ແດດອອກຈ້າງປາງ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າແຕ່ເຊົ້າຕົກກໍແມ່ນແດດໂລດ. ນີ້ ມີແຕ່ກົກໃຫຍ່ໆ
ກົກຍາວ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ວາງມີໜ້າ ວາງມັນຫຼຸບກະຊິຂຽວຕ່າງໝູ່ຢູ່ດອກ. ຄຸຍໂຮມເນາະ.
<laughs> ຄຸຍໂລບໍ?
ດີແຕ່ຖອນບໍ່ຍາກ.
ມີນ້ຳມັນກະຖອນງ່າຍເນາະ. ຫາກະມີຕອນຝົນຕົກໃສ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກະ
ແຈ້ງຈ່າງປ່າງບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າແຕ່ວິດມິດຝົນກະແມ່ນແດດສ່ອງອອກມາໂລດເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະອອກມາເບິ່ງນ້ຳໄຮ່ນ້ຳນາເນາະພີ່ນ້ອງ ກະມາພໍ້ບ່ອນຄົນລັກເຈາະນ້ຳເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ ແລ້ວກະບໍ່ມີໃນໃຈອີກວ່າແມ່ນຜູ້ໃດ <laughs> ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ลักเจาะບ່ອນສອງບ່ອນນີ້ແຫຼະເນາະ น้ำนาเฮาก็แห้งเบิดเลยพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาออกมาอัดจนน้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ หว่างหั้นน่ะ ออกมาบัดนี้ก็แห้งจ่องค่องเลย แล้วมื้อนี้ก็ฝนตกลงให้เนาะพี่น้อง แต่ก็บ่พอไฮ่พอนาเฮาซ้ำ ตกแฮงอยู่ แล้วก็เหิงอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ทันละอิ่มโตปานใดเนาะ ก็เลยบกไปนำพี่น้อง ก็อัดไว้เนาะ มื้อแลงหวังว่าเพิ่นสิตกให้อีกพี่น้อง แล้วก็ได้หลกหญ้าพร้อมเนาะมื้อนี้นะ เพราะว่ามาเจอหาหญ้าไฮ่แคมทางเนาะพี่น้อง ก็เลยได้แว่หลก แล้วก็อัดน้ำพร้อมเนาะพี่น้อง ว่าสิเข้าหาหน่อไม้มื้อแกงก็บ่ได้หาดอก ฝนตก เข้าป่ามันก็หมุนมัดเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิพากันเมือเลยเนาะบัดนี้ อัดน้ำนาเรียบร้อย หลกหญ้าก็ได้ไฮ่หนึ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าออกมาจอบใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย อันนี้เป็นหนทางเมือเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ถือว่าง่ายสุดแล้วเนาะ บ่ยากอันนี้เนาะพี่น้อง มีขุมเล็กน้อยเนาะ ทางเมือทางหน้าน่ะแฮงกว่านี้พี่น้อง จนแม่ยายขันได้ลงพู้นแหละ <laughs> จืนเองก็พออยากอันจูงรถย่างพู้นพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ในความยุ่งยากในการเมือ ทางหน้านี่บอกเลยว่ากว่านี้ 10 เท่าพี่น้องเอ้ย